สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้ครูดาจะมาให้ความรู้เพื่อเป็นคือประสบการณ์นะคะ ที่มีอยู่เนี่ยมานำทางให้ทุกท่านขณะที่ทำ KYC ก็คือการยืนยันตัวตนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูดาน่ะจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ลิงก์ของทางช่องนี้เนาะ นี่นะคะเดี๋ยวแปะไว้ให้ แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่ไม่ละเอียดที่ เล็กๆน้อยๆครูดาก็เลยจะมาบอกให้ คือเขาอะบอกไว้ดีแล้ว แต่ด้วยประสบการณ์ของคนไทยหลายๆคนเนี่ยก็คงมีคำถาม ซอยอีกว่าอันนั้นอันนี้นะคะ ก็ครูดามาบอกให้ก่อนจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะคะ ก็ของครูดาเองเนี่ยครูดาทำ 5 โมงเย็นอีกวันหนึ่งเปิดตอนทุ่มหนึ่งอีกวันหนึ่งก็ผ่านแล้ว ก็ของน้องที่ทำให้เมื่อวันซืนก็เหมือนกัน นะคะ ตามตอน 5 โมงเย็นเหมือนกันอารมณ์ประมาณนั้น ประมาณอีก 5 โมงเย็นอีกวันหนึ่งเขาก็ส่งข้อความมาบอกผ่านแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้ผ่านแบบง่ายๆ ข้อที่1ก็คือ เราต้องมีใจที่สบายๆนะคะ ขณะที่ทำเล่นๆมีความสุขนะคะ ก็โอเคมาดูกันเลยเนาะ ตอนที่เราได้รับนะคะว่าทำ KYC ได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะขึ้นหน้าจอมาแบบนี้ ว่าขอแสดงความยินดีก็คือเขารับคุณก็เปิดอนุมัติให้คุณทำ KYC ได้แล้ว นั่นหมายถึงว่าเราเนี่ยได้ขุดเหรียญหรือว่าสมัครบัญชี Pi มาเกิน 30 วันแล้วอะค่ะ ซึ่งเราก็กดตรงนี้ค่ะ continue to KYC เพราะฉะนั้นก่อน continue ก่อนที่จะเริ่มนะคะ เริ่มทำเนาะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยเตรียมบัตรประชาชน หรือว่าพาสปอร์ตไว้ก่อน สำหรับที่เมืองไทยแล้วครูดาแนะนำให้ใช้บัตรประชาชนนะคะ เพราะว่ามันจะมีชื่อภาษาไทย เพราะส่วนมากแล้ว ทุกท่านเนี่ยคือส่วนมากเราจะเขียนภาษาไทยอะค่ะ ทีนี้ส่วนคนที่อยู่ที่ต่างประเทศอะครูดาแนะนำขอแนะนำให้ใช้พาสปอร์ตทำไมนั่นเหรอคะ มันมีเนาะมันมีคนถามมาจากรัสเซีย เขาอยู่ที่รัสเซียแล้วเขายื่นเรื่องไป ซึ่งกรณีของเขาครูดาคิดว่า ถ้าเขาใช้เบอร์โทรศัพท์นะคะ ของไทยเนี่ยเขาไม่ผ่านแน่นอน เพราะตัวตนของเขาอยู่ที่รัสเซีย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ให้ใช้เบอร์ที่ต่างประเทศ และก็พาสปอร์ต เพราะว่า เวลาเรากรอกข้อมูลนะคะ ในตอนที่เรากรอกไปเราต้องเขียนที่อยู่อะค่ะ มันก็ต้องเป็นที่อยู่ที่ต่างประเทศอะเพราะทุกอย่างจะต้อง match กันนะคะ เบอร์ของต่างประเทศ แต่ว่าบางคนเนี่ยยังไม่ได้พาส ของต่างชาติใช่ไหมคะ ก็ให้ใช้พาสไทย ซึ่งถ้าเราเป็นผู้ตรวจสอบเราอ่านเกมเราจะเห็นความเป็นไปได้โอ้คนนี้คงอยู่ที่ต่างประเทศ ด้วยเหตุผลที่เบอร์เป็นที่อยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็ที่อยู่อยู่ที่ต่างประเทศ อันนี้หนึ่งละนะคะ ความละเอียดที่ครูดาประสบการณ์ของครูดาที่ได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายอะเนาะเรามาดูกันนะคะว่าก่อนที่เราจะยื่นทำ KYC เนี่ย ใช่ เขาอาจจะเชิญเราก็จริง เพราะมันหลังจาก 30 วันเขาก็จะเชิญใช่ไหมคะ ต้องตรวจเช็ค Mainnet List ก่อนนะคะว่าคุณพร้อมที่จะยื่นหรือยัง ก็คือคุณได้ดาวน์โหลดนะคะแอป Pi Browser หรือยัง คุณได้ทำสร้างกระเป๋า แล้วก็ยืนยันกระเป๋าหรือยัง กระเป๋ามีที่อยู่หรือยัง แล้วก็ได้ทำการ lock up เหรียญแล้วหรือยัง แล้วก็ได้ทำ security นะคะว่ารักษาความปลอดภัยบัญชีของคุณหรือยังนะคะ แล้วก็ได้ย้ายโอนโทเค็นนะคะเหรียญไปMainnet หรือยัง ก่อนที่เราจะทำการส่งหลักฐาน KYC อะค่ะ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ เริ่มทำ KYC ขอให้เช็คสิ่งเหล่านี้ก่อนว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นหรือยัง จนถึงขั้นตอนที่ 7อะค่ะ ถึงจะเริ่มทำ เพราะไม่นั้นถึงทำไปก็ไม่ผ่าน เพราะมันขาดรายละเอียดอะค่ะ
ทีนี้เรามาดูนะคะ ขั้นตอนเริ่มต้นเนาะเขาพอเรากดนะคะ กดจากเมื่อกี้เราก็จะเจอตรงนี้เลย แต่คือก่อนกดนะคะอย่าลืมนะคะ ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมก่อน เหมือนที่ครูดาบอกไปเมื่อกี้ แล้วเขาจะเจอยินดีที่ได้พบคุณนะคะ Nice to meet you นะคะ หลังจากนั้นเราต้องตอบอะค่ะ เราต้องตอบตรงนี้ ก็คือให้ทำตามนี้เลยนะคะ ก็คือประเทศนะคะที่เราอยู่ก็กดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกประเทศที่เราอยู่อาศัยอยู่ณตอนนี้ค่ะ ตอนที่เราทำ KYC อะค่ะ ทีนี้เราจะใช้หลักฐานอะไรนะคะ อาจจะเป็นบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตหรือใบขับขี่ แต่ตรงนี้ครูดาเลือกพาสปอร์ตก็เหมือนที่ครูดาบอกครูดาอยู่ที่ต่างประเทศอะเนาะ แล้วทีนี้เราเนี่ยกดตรงนี้นะคะ อนุญาตนะคะให้ Pi มีรายละเอียดโน่นนี่ของเรานะคะ แล้วก็เราอายุเกิน 18 แล้วก็อนุญาต ตรงนี้มันจะเชื่อมโยงไปกับอเมริกาและแคนาดานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็กดเลือกตรงนี้อารมณ์ประมาณนี้นะคะนี่ครูดาพูดแบบง่ายๆ ก็คือเลือกทั้งหมดนี้ถ้าเราอายุเกิน 18 ปีนะคะ แล้วเราก็กดตรงสีม่วง let's go ก็คือไปต่อนะคะแล้วเราก็จะเป็นช่วงนะคะ เป็นช่วงที่เขาให้เราเนี่ยบอกให้เรารู้ว่า เออ คุณเดี๋ยวจะถ่ายมีถ่ายรูปนะ ก็คือถ่ายรูปพาสปอร์ตของเราอะค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็บอกว่าเดี๋ยวเราต้องกรอกรายละเอียดนะคะ ก็ที่อยู่ชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิดแล้ววันหมดอายุของบัตรเราอะค่ะ แล้วก็ต่อไปเขาก็จะบอกให้เราเนี่ยค่ะ เขียน รายละเอียดของบัตรอะค่ะ confirm บัตรของเราอะค่ะ confirm ทุกอย่างที่เราเขียนแล้วนะคะ แล้วมันต้องบัตรของเราด้วย การทำ KYC นี้นะคะ เราจะจ่ายด้วยเหรียญ Pi ของเรา 1 เหรียญ แล้วหลังจากที่เรากดทุกอย่างมันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ หมุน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  แล้วหลังจากนั้นก็ถึงขั้นตอนที่จะเช็คว่าเราน่ะเป็นมนุษย์ หุ่นยนต์ไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะตรง บัตรเนี่ยนะคะ รายละเอียดของบัตรอะไรอย่างเงี้ย เราต้องกดอนุญาตด้วยนะคะ อนุญาต แล้วทุกอย่างจะต้องเป็นสีเขียวนะคะ ตามข้างบนเลย อันนั้นคือถูกต้อง นะคะ หลังจากนั้นถึงจะ สำเร็จก็คือขอแสดงความยินดี congratulation นะคะ ทีนี้เรามาดูวิดีโอของครูดานะ หลังจากได้ รับใบหมายถึงว่าข้อความว่าคุณทำ KYC ได้แล้ว นี่เลยค่ะ ตามนี้เลย
มันถ่าย
ให้พิมพ์หรือบอกประเทศที่อยู่ก่อน
วิดีโอว่า เราต้องเลือกประเทศหนูเลือกให้น้าดาหน่อย ICE
ไหมคะ น้องเขาอยู่ที่ไอซ์แลนด์
ICE ก็ใช้ทะเบียนไทยแลนด์เพราะประเทศไทย
น้องเขาอยู่น้องฝนอยู่ที่ไอซ์แลนด์ครูดาก็เลย
นะคะเราเลือกประเทศเสร็จนะคะเราทำ KYC เนาะ
ให้เลือกประเทศไอซ์แลนด์ แล้วน้องเขามีสัญชาติไอซ์แลนด์แล้วครูดาก็เลยให้ใช้พาสปอร์ตไอซ์แลนด์
เลือกประเทศเสร็จแล้วเราก็กด ยินยอมยินยอมยอมรับค่ะ
นะคะ
อายุแล้วก็
ก็กดสติ๊กยอมรับไปหมดเพราะเขาอายุเกิน
เราก็มากดเริ่มกันเลย
18 แล้ว เด็ก 18 หรือต่ำกว่า 18 ปีเราอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ได้ทำแล้ว แล้วทีเนี้ยค่ะ มาเริ่มกันเลย
มันให้เลือกประเทศของบัตรก่อน
นะคะเราต้องเลือกประเทศของบัตรด้วย ประเภทของบัตรก่อนนะคะ
หนูกดเลยได้งั้นไอซ์แลนด์เหมือนกันอ่ะเราไม่ได้พาสปอร์ตพาสปอร์ตกดลืมค่ะตรงนั้น
เรามาดูนะคะ ตรงเนี้ยจะมีใบขับขี่ แล้วก็บัตรประชาชน ID card นะคะ แล้วก็พาสปอร์ต
พาสปอร์ตค่ะ โอเค เราก็เริ่มกันเลย
นะคะกดเริ่มเลยเนาะ
จบ นะคะ เขาจะบอกว่าอีก5 นาทีข้างหน้าเนี่ย เราจะดูรูปใน คือใช้พาสปอร์ตอะค่ะนะเช็ครายละเอียดต่อไปเลยฝน
เราต้องถ่ายรูปบัตรประจำตัวของเรานะคะแล้วก็กรอกรายละเอียด
กรอกรายละเอียดชื่อที่อยู่อะไร ชื่อของเราเลย
ชื่อของเรา นี่คือเขาบอกก่อนนะคะ ว่าขั้นตอนจะทำอะไร
ไม่ยืนยันตัวตนต่อไป
อย่ายืน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งการชำระเหรียญพาย
ก็ตรงนี้ก็
เขายืนยัน
ยืนยันความเป็นตัวตนเหมือนที่ครูดาบอกมาเที่ยวนึงแล้วเมื่อกี้นะคะ อันนั้นครูดาถ่ายภาพ อันนี้ครูดาถ่ายวิดีโอ
ตนต่อไป
ก็กดต่อไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งการชำระเหรียญพายชำระ
ก็จ่ายเหรียญไป
เวลาเราทำ KYC เนี่ยเราจะต้องจ่ายด้วยเหรียญพาย1เหรียญ เห็นด้วยไหม
เสีย1เหรียญ
ต่อไป
ไหมคะ
ถ้าออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ คือโอเคหมด แต่ถ้ายังเป็นอย่างเงี้ยไม่โอเรื่องค่ะเขาบอกฉันพร้อมแล้ว
แล้วก็กดฉันพร้อมแล้ว
พร้อมยัง
ค่ะ ทำอะไรล่ะ
อนุญาตค่ะ อนุญาต
ค่ะ เราต้องกดอนุญาตใช้แอป Pi Browser ก่อนนะคะ
ขณะใช้แอปอนุญาต เพิ่มรูปด้านหน้า
ตรงนี้ค่ะ
พอเราถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ เพิ่มรูปด้านหน้า โอเคนะคะ
เราก็กด เห็นไหมคะ เรากดตรงนั้นเพิ่มรูปด้านหน้า
หนูจะต้องพาสปอร์ตของหนูเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวมาดูวิดีโอต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นพาสปอร์ตของเขาเนี่ยจะต้องวางแบบไหนนะคะ
พาสปอร์ตเนี่ยนะคะ เล่มเนี่ยต้องวางตามขวางแบบนี้ค่ะ แล้วกล้องเวลาจับก็ต้องวางขวางแบบนี้นะคะ
ตามขวางนะคะ
เอาพอเสร็จแล้วเนี่ยภาพมันก็จะขึ้นเองครูดาให้เห็นพาสปอร์ตไม่ได้ขี้เกียจตัดอีกอะค่ะ
โอเคนะคะ วางตามขวาง มันจะแบบอนุมัติทันทีเลยนะคะ แล้วก็ไฟสำคัญมาก สว่าง ความสว่างจะต้องแบบสว่างมาก ภาพจะต้องไม่เบลอนะคะ โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็อันนี้นะ
เราก็กดขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
เราก็จะเห็นนะคะ เราเห็นเนาะ เราพูดได้ผ่านนะขั้นตอนต่อไปตรงนี้เลยจริงๆก็สีม่วงนำสีม่วงคือสีที่ล้างวิบากกรรมของโลกเนาะ
ต่อไป กรุณากรอกข้อมูลด้วยภาษา เช่นเดียวกับที่บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตอ่ะเราก็ทุกคนก็ทำได้ค่ะทำการกรอกข้อมูลชื่อนามสกุลทุกอย่าง
เราก็กรอกรายละเอียดเนี่ยค่ะทั้งหมด
ทีนี้เขาจะถามอยู่อย่างหนึ่งที่หมายคนจะงงอะค่ะ คือถ้าคนใช้บัตรประชาชนจะเป็นตัวนี้นะคะ แต่ถ้าคนที่ใช้พาสปอร์ตอะค่ะ ก็จะเป็นหมายเลขที่อยู่บนหัวสุดอะค่ะครูดาให้ดูพาสปอร์ตของเขาไม่ได้เนาะ
โอเคครูดามีพาสปอร์ตอยู่ในนี้เนาะ ไม่แน่ใจบัตรประชาชนเนี่ยเรารู้เนาะID อะหมายเลขบัตรอะค่ะ แต่ว่าถ้าพาสปอร์ตเนี่ยใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยหัวสุดตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยนะคะ A แล้วก็31อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ คือหมายเลขที่เขาขอนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น แล้วเราก็มาตรวจอะค่ะ หลังก็คือตรวจตรงเนี้ยค่ะ เมื่อกี้ที่ว่านะคะ จ่ายด้วยเหรียญ Pi เสร็จแล้วก็ตรวจเสร็จเนี่ยค่ะ ทุกอย่างสีเขียวไหมอนุญาตไปแล้วเนาะ ถ้าทุกอย่างเป็นสีเขียวเรียบร้อย ก็จะถึงขั้นตอนการยืนยันนะคะ ด้วยใบหน้า ว่าเราเป็นมนุษย์หุ่นยนต์หรือเป็นมนุษย์ธรรมดา เป็นคนจริงๆไหมอ่ะ มาดูนะคะวิธีทำเนาะ
หลังจากที่กรอกรายละเอียดเสร็จแล้วอะค่ะ ก็ให้ดูว่าเฮ้ยไปเอาใบหน้านาดาไม่ได้ เอา
นี่แหละคือครูดาจะไปมานั่งทำให้พวกเราไม่ได้ เพราะว่ามันต้องแชร์หน้าจอโน่นนี่ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูวิดีโอของครูดามาแนะนำเสริมให้เนี่ยนะคะ เอง นะคะ
เขาให้ทำอะไรคะตรงนั้น เขาก็ให้เราทำเพราะเพื่อยืนยันว่าเรา เออ อ่า
เราก็กดปั๊บยืนยันเราจะทำใบหน้าของเรานะคะก็สแกนใบหน้าของเราก็ให้หน้านะอยู่ในกรอบวงกลมนะคะ เต็มๆ
นะคะมอง get ready to take a photo โอเค
Get ready to take a photo คือพร้อมที่จะถ่ายรูปแล้วนะ
แล้วเขา smile ให้ยิ้ม
ยิ้ม
มองข้างขวา look right มอง
เวลาหันนะคะ ไม่ใช่แบบยังไงให้ฝนหันยังไงอะแต่ตามันต้องใบหน้าไปด้วยตั้งใบหน้าด้วยเหลือบนิดหนึ่งมาดูว่ามันเขียวเป็นวงกลมหรือยัง ถ้าวงกลมครบหนึ่งวงแล้ว อันนั้นคือผ่านนะคะ เหลือบตาดูเอาค่ะเขาให้เราหันใบหน้า ไม่ใช่หันตาไปนะคะ หันใบหน้า แต่ตาเหลือบดูนิดหนึ่งว่า วงกลมเป็นวงกลมหรือยังนะคะเขียวเป็นวงกลมหรือยัง
มองมาข้างขวาอีก ยังหันหน้าเธอไม่ใช่แต่ตา
<laughs>
เออ นั่นแหละมันไปเลยเห็นไหม
นะพอหันปั๊บมันไปเลยเห็นไหมคะ
มันไปเลยอ่ะ
แต่เราใช้ตาเหลือบดูนิดนึง
แล้วก็กด look right ก่อน แล้วก็หันมาอีก
เห็นไหมคะ
ยัง
สีเขียวนี่เป็นวงกลมแล้ว
ไม่หมดยังไม่หมดโอเคเขียวแล้วกลับได้กลับได้
กับ
Look left มองไปด้านซ้าย
ก็เรามองไปด้านซ้าย
ให้สุดได้วงกลมมองวงกลมเนี้ยให้สุดนะคะ
เหลือบตาดูนิดหนึ่งว่ามันสุดไหมเพราะต้องทำด้วยตัวเองกันนะเนาะ
แต่ครูดาเข้าไปใกล้ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่เพราะครูดาเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันอ่านครูดา
เฮ้ยมันอ่านหน้ากูนะ
เขาบอกว่าให้ค้าง look left อีก เออกล้องอ่ะ มันใกล้เกินไปเอาใหม่หันไปเออเออเออวงกลมวงกลมอีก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 นิดเดียวเขียวแล้วเขียวแล้ว
นะคะกล้องถือให้พอเหมาะ เห็นไหมคะวงกลม แล้ว
photo taken look up มองข้างบน
มองไปข้างบน look up
ยัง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 อีกนิดนึง
ก็คือมองไปข้างบน เหลือบตาดูนิดนึง
โอเค แล้วก็ look down มองข้างล่าง
มองไปข้างล่างเนี่ยนี่
หน้าหน้าหน้า
มีแต่หัวอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ หน้าอยู่ในกล้อง แต่ก้มนะคะ
ไม่ใช่หัวคือแหมมุฟทั้งใช่ถามจริงเคยทำบ้างไหมเนี่ย แล้วการตรวจสอบ อ่ะ แล้วมันก็กำลังดาวน์โหลดหนูวางวาง
นะคะแล้วหลังจากนั้นมันก็
มันจะเทียบไงกับว่าหน้าตรวจสอบถูกต้องไหมแล้วเราก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งรายละเอียดถูกต้องไหม
หมุนเชื่อมแล้วเราก็เช็คอีกทีหนึ่งทุกอย่าง นะคะ
ชื่อนามสกุลเพศเป็นกระเทยหรือเปล่า ก็เสร็จแล้วก็กดต่อไปนะคะ
ค่ะกดต่อไป แล้วก็
แล้วเสร็จแล้วก็
หมุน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 
มันกำลังประมวลผลข้อมูลนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นภาพนะคะ ส่งเนี่ยค่ะ เวลาส่งเพราะฉะนั้นเวลาเขาอ่านเนี่ยเพราะสำคัญมากเลยนะคะว่าบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตต้องวางตามขวางแบบนี้ เพราะว่ามันอ่านไปข้อมูลเห็นไหมคะ มันมองไม่เห็นไงเขาไม่
เนี่ยข้อมูลเขาจริงๆเขาไม่ได้เห็นเราทุกอย่างนะคะ เขาอ่านแค่บางอย่างมันจะเบลอให้คนที่ไปค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเขาดึงข้อมูลไปเนาะ
รายละเอียดของหนูเขาเพื่อว่าจะบอกว่าเขาไม่ได้เห็นอะไรทุกอย่างนะมันจะเนี่ยแล้วเขาก็จะดูว่าตรงกันไหมเขาบอกแล้วว่าไปแต่งหน้าให้คล้ายพาสปอร์ตหน่อย อ่ะกดส่งค่ะ
<laughs> ไปแต่งหน้าให้เหมือนพาสปอร์ต
ก็แค่นั้นนะใช่ไม่มีอะไรขอแสดงความยินดีด้วย
ครูดาพูดเล่นนะคะ นะ ก็แสดงความยินดี คือถ้าโทรศัพท์ของใครเป็นภาษาไทยก็คงขึ้นภาษาไทยอะค่ะเพราะว่าของครูดาเป็นภาษาอังกฤษเนาะมันก็เลยขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ให้เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ จะได้ง่าย นะคะ ก็แค่เนี้ย แต่เนี้ยมันให้ความรู้ทุกท่านที่ทำให้มั่นใจมากขึ้นนะคะ พอเราทำผ่านแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะส่งข้อความมาบอกเรา ขอต้อนรับในการกลับมา Welcome back สถานะการสมัครของคุณ KYC ผ่านแล้วครูดาก็ขอกราบอาราธนาบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาดขององค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขององค์หลวงปู่สด จันทสโรพระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมารดลบันดาลให้ทุกท่านที่ได้ฟังเสียงครูดาวเจ้าเจ้าเจ้าอยู่นี้ เป็นกระแสบุญส่งผ่านไปให้พวกท่านทำกัน สำเร็จราบรื่นรวดเร็วสะดวกสบายนะคะ อย่างเช่นที่ครูดาทำให้ทุกๆท่านนะ สาธุค่ะ